เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววค้น ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบ ควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูก พูดถูก ทุกเวลา เปรมปรีดา คืนวัน สุขสันต์จริง ใจสกรปรก มืดมัว และร้อนเร่า ใครมีเข้า ควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิด ทำผิด จิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวบาย คิดดูเถิด ถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตน รีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชือนเอย